สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้น่ามีเมนู เรียกน้ำย่อยที่ healthy healthy นะคะสำหรับคนที่ รักสุขภาพนะคะ
เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยที่อร่อยมากๆเลยนะคะ
อันนี้คือแผ่นตอร์ติลล่าเนาะใช่ไหมหรือว่าแผ่นแรปนะคะที่เขาใช้ทำ พวกแรปเหมือนพวกอาหารเม็กซิกันน่ะนะคะ นาก็จะนำมาใส่ในพิมพ์แล้วก็นำเข้าเตาอบให้มันกรอบนะคะ นาใช้แบบแป้งไม่ขัดสีนะคะใช้เป็นแป้งโฮลเกรนนะคะทำ
Dove hai messo? Eh? Dove hai messo? Collanino, dove?
ได้แบบนี้แล้วนะก็นำไปอบประมาณ 10 นาทีค่ะ ไฟ 160 องศาเซลเซียส
ได้เป็นครีมแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็มาปรุงรสด้วยเกลือนะคะ เกลือ พริกไทยค่ะ น้ำมะนาว เรียบร้อยนะคะ พักไว้ค่ะ อันนี้เป็นแซลมอนรมควันนะคะ แซลมอนรมควัน สับให้เป็นชิ้นเล็กๆ หอมแดงนะคะ สับให้เล็กๆ เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้เลยนะคะ พริกไทยนะคะ เกลือไม่ต้องเพราะว่าตัวแซลมอนรมควันเนี่ยมันมีรสชาติอยู่แล้ว ทาบาสโก้นะคะ นิดหน่อย อร่อยแล้วนะคะ ทาบาสโก้มันจะมีความเผ็ดเนาะ วางลงไปบนหน้าเลย แบบนี้นะคะ โรยหน้านิดหน่อย ด้วย พาสลีย์ เพื่อความสวยงาม เรียบร้อยนะคะ หน้าตา กระจุมกระจิมน่าทานนะ